สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ Nat Sale ก็ตะลอนไปหลายที่เลยนะคะ เนื่องจากว่า วันนี้อากาศก็ไม่ร้อนสักเท่าไหร่นะคะ เราก็เลย หลังจากที่ทำงานส่งงานเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ประมาณเกือบๆบ่ายโมง เราก็วางแผนว่าจะไปทานก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเจ้าเด็ดนะคะ อยู่แถวแถวโรงแรมเอเชีย สถานี BTS ราชเทวีนะคะ เดินเข้าไปลึกหน่อยนะคะ แต่ว่า รับรองใครไปทานแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ลูกชิ้นปลาอร่อยมาก ไม่ปนแป้งเลยนะคะ เหนียว เด้งหนึบหนับมากเลยค่ะ ก็คือครั้งนี้เป็นครั้งที่2ที่เราไปทานแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็ จะไปที่ สำนักงานเขตพญาไทนะคะ เพราะว่าเราเห็นว่ามันมี เขาประกาศรับสมัครงานนะคะ สอนภาษานะคะ เขาบอกว่าโรงเรียนในสังกัด ก็ไม่ได้บอกรายละเอียดว่าโรงเรียนไหนอยู่ที่ไหนอะไรยังไงอะนะคะ ก็คือ เราเคย โทรมาถามทีนึงแล้วก็เหมือนเจ้าหน้าที่ไม่สามารถให้ข้อมูลได้ละเอียดเท่าไรนักนะคะ เราก็เลยไปเองเลยค่ะ ไปที่สำนักงานเขตนี้เองเลยค่ะ ก็ เราก็โอเคนะคะที่จะเดินทางไป เพราะว่ามันเป็นเขตที่เราอยู่นี่เองอะนะคะ ก็เราก็ถามเขาว่าเนี่ยฝ่ายการศึกษาอยู่ที่ไหน เขา คนที่นั่งอยู่ตรงประชาสัมพันธ์ด้านล่างเขาก็บอกว่าเนี่ย ขึ้นไปชั้น3นะครับ แล้วก็ เลี้ยวซ้ายก็จะเจอเลย เราก็ขึ้นไปใช่ไหมคะ ก็นะคะ ตึกราชการ 3-4 ชั้นก็ไม่มีลิฟต์อะนะคะ ก็เดินขึ้นไปค่ะ แล้วก็ ขึ้นไปแล้วก็ไปเจอป้า2คนอะนะคะ นั่งคุยทำงานไปคุยไปกันอยู่อะนะคะ ก็ พอเราถามเขาก็เหมือนกับว่าไม่รู้เรื่อง เขาก็ เหมือนกับปัดไปให้ พนักงานผู้ชายด้านหลังอะนะคะ ก็ มาคุยกับเราแทนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ให้เรากรอกใบสมัครอะนะคะ เราก็เลย ถามว่าเนี่ยต้องใช้หลักฐานอะไรบ้าง เขาก็เลยบอกว่ามีสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน รูปถ่าย วุฒิการศึกษา แล้วก็ใบรับรองแพทย์ ต้องมีใบรับรองแพทย์ด้วยค่ะ <laughs> นี่เป็น ครู ที่จ้างไปสอนเป็นรายชั่วโมงนะคะ <laughs> เราก็เลย มันเรื่องมากขนาดนี้เลยเหรอ ไม่ได้ไปสมัครเป็นราชการนะ อะไรอย่างเงี้ย เราก็คิดในใจใช่ไหมคะ แล้วก็คือเราก็มีหลักฐานไม่ครบอยู่ดีอะนะคะ เพราะว่าขาดใบรับรองแพทย์นั่นเองอะนะคะ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวถ้า ยังไงพรุ่งนี้เราอาจจะนะคะ ไปหาใบรับรองแพทย์ ถ้าทันเวลานะคะ เราก็อาจจะไปสมัคร ถ้าไม่ทันก็ปล่อยไปค่ะ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน มันยุ่งยากอะค่ะ เรื่องมากนะคะ ก็คือจ้างเป็นรายชั่วโมงอะค่ะ เขาอาจจะจ้างเราแค่ 2 ชั่วโมงเราก็เลิกจ้าง อย่างเงี้ย แต่แบบเอาหลักฐานเสีย เหมือนกับไปสมัครเป็นพนักงานประจำต้องมีสวัสดิการเยอะแยะมากมาย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่เข้าใจนะคะว่า จะแบบว่า ทำให้เอกสารมันเยอะไปทำไม เนี่ยแหละค่ะ ระบบราชการไทยมันถึงไม่พัฒนาไปไหนไงคะเพื่อนๆ <chuckles> นี่แหละค่ะเราก็เลย ก็คืออันนี้ที่เราตะลอนไปตะลอนมาเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับงานเซลส์เลยนะคะเนี่ย แต่เป็นธุระส่วนตัวของเราเองน่ะค่ะ ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเท่านั้นเองอะนะคะ ไม่ได้มีอะไรมากค่ะ เผื่อว่าใครอะนะคะที่อาจจะเป็นนักชิมก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยนะคะ พอมาเห็นข้อมูลที่เราบอกเนี่ยอาจจะแบบ เอย พอดีว่าอยู่ไม่ไกลบ้านอยากจะไปชิมบ้าง